ที่จังหวัดยะลากันต่อค่ะ โดยชาวจังหวัดยะลาค่ะ รวมพลังกันจิตอาสา Kick off Big Cleaning Day เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ค่ะที่สวนขวัญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off Big Cleaning Day เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นำพลังจากทุกภาคส่วนทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ จิตอาสา ประชาชนและเยาวชน เพื่อมาร่วมแรงร่วมใจกันทำความดี โดยการดูแลรักษาพื้นที่สาธารณะให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามเหมาะสม และประชาชนทุกคนได้ใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นการสนองตามบัญชาของนายกรัฐมนตรีที่ให้ทุกภาคส่วนค่ะรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาความสะอาด อาคารสถานที่บ้านเรือน พื้นที่สาธารณะ ถนนแหล่งน้ำและสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีระหว่างประชาชนทุกหมู่เหล่า สร้างจิตสำนึกของการมีส่วนร่วม โดยการร่วมพูดคุย ร่วมคิดร่วมทำร่วมรับประโยชน์ และทุกคนก็ได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนในการอนุรักษ์ดูแลบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อม และสถานที่สาธารณะตลอดจนเป็นเจ้าของ และใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ